ที่นี่น้องสากสิมาสาธิต การแยกนะคะ เห็นบ่จากคุณผู้ชมเบี้ยต่างๆที่น้องสาบงไว้กระถางน้อยก็สิเลือกเอา ต้นที่มันงามที่สุดนี่แหละ คือนี่สองต้นเลยไปกันเลยจ้ามาทำอะไร <laughs> เพิ่นทำการผสมดินให้แล้วพี่น้องนั่นดินดีที่ผสมเฮาก็ซื้อดินดีที่ตลาดสองอย่างนี้นะคะนี่ มาผสมลงในนี่ ผสมเสร็จแล้วก็กรอกลงในกล่องเขาก็เอาแค่ครึ่งแล้วเขาก็เอามา นี่แหละพี่น้องนี่เห็นว่าคือผลงานเขาก็เอามายายไว้ถาจังซี่นี่แหละพี่น้องนี่ นี่ น้องสาเก่าสิมา แยกพริกใส่นี่น้องสาแยกใส่ไว้แล้วพี่น้องคือแยกออกจาก บอกน้อยน้องสาก็มีขั้นตอนการแยกใส่บอกน้อยแบบใดไปเบิ่งคือเป็นพริกบอกน้อยที่น้องสา แยกไว้นะคะ นี่ พอมันใหญ่เจริญเติบโตแล้วน้องสาก็สิไปลงในบักใหญ่นี่แหละ ที่คุณสามีเตรียมไว้ มาปรุงดินปรุงหยังทุกบักเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยพี่น้องพรวนๆขึ้นใหม่นี่พี่น้องเห็นบ่ นั่น พรวนเป็นการพรวนดินขึ้นใหม่พรวนไปเรื่อยๆทุกบักเลย ทุกๆบอกเขาต้องพรวนขึ้นใหม่แล้วก็ พรวนซะก่อนเขาถึงเอาดินดีที่เราซื้อตลาดมาผสม ตอนนี้เขากำลังพรวนขั้นตอนกำลังพรวนนะคะ พรวนบอกเก่าเขาแล้วเขาถึงมาเอา ดินดีมาผสม นี่ วิธี ปรุงดินนะคะเราต้องปรุงใหม่พี่น้องตักออกไปนำเด้เพราะว่าเราสิเอาดินมาเพิ่มเราก็ต้องตักออกค่ะเป็นการตักออกเพื่อเอาดินตลาดมาเพิ่มคือตักออก ทุกบาทเราต้องตักออกให้เกือบ เหลือเกือบครึ่งพู้นแหละ เราถึงอันนั้นสิเอาดินดีมาปนตอนนี้โชว์ขั้นตอนตอนพรวนกระถางเก่า นะ แล้วไปชมขั้นตอน เขาปรุงดินดี นะคะเอ็นทำอะไร <laughs> เพิ่นทำการผสมดินให้แล้วพี่น้องนั่น นี่วิธีผสมดินนะคะ แล้วเขาก็สิเอาดินดีที่ตลาดลงไป ใส่ ปน ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ การปรุงดินนะคะ ดินธรรมชาติ กับดินตลาด ก็สิเทตวงลงไป เทไปทีละเล็กน้อยแล้วก็ปนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นั่น เขากรอกไว้หลายบักแล้วล่ะ หลายรอบแล้ว โชว์วิธีปรุงดิน ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ เราต้อง ปรุงดินใหม่ทุกปีพี่น้องถ้าบ่ปรุงใหม่มันก็ ปลูกหยังก็บ่ขึ้นเด้พี่น้องเอ้ย ผสมดิน ธรรมชาติกับดินตลาดเรียบร้อยแล้วก็กรอกลงบักพี่น้อง นี่ กรอกลงในกล่องไว้ให้น้องสาจังซี่นี่แหละ เป็นขั้นตอนที่นี่น้องสากสิมาสาธิต การแยกนะคะ เห็นบ่จากคุณผู้ชมเบี้ยต่างๆที่น้องสาบงไว้กระถางน้อยก็สิเลือกเอา ต้นที่มันงามที่สุดนี่แหละคือนี่สองต้นเลยไปกันเลยจ้ามา กระถางใหญ่ที่คุณสามีเตรียมดินไว้ให้น้องสากสิมา เอามาเล็มใบคลาบมันออกก่อนพี่น้องตัด บ่ให้ใบมันหลาย มันสิได้แตกไว บางคนเพิ่นก็ตัดยอดตัดหยังก็ได้ เห็นบ่ ในกระเตาหน่อยจังซี่แหละอันนี้เฮาก็สิมาเอาดินดี ลงไปซะก่อนพี่น้อง เอาดินดีลงไปก่อน หลังจากนั้นเฮาก็สิเอา นี่ เห็นบ่จ้ะ ให้มันลงมาทั้งขี้ดินของมันเลยจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ เฮาก็จุ่ม อันนี้มันกระถางใหญ่ น้องสาก็สิใส่เป็น สองต้นในกระถางหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้มาอีกต้นหนึ่ง คือกันเลยจ้ะนี่ เฮาก็ตัดใบคลาบมันออกถิ่มเลย เพราะมันสิได้แตก ใหม่ เห็นบ่ ตัดออก หลังจากนั้นเฮาก็เฮ็ดคือเก่านี่แหละคุณน้อง คุณผู้ชมเห็นบ่ให้มันมีดินของเขาติดมานำ นี่ สักมาใส่ข้างๆล่ะกระถางใหญ่ ได้สองเนื้อทีเลยพี่น้อง แล้วก็ดินดีลงไปก่อน จากนั้นนะคะ แบบนี้ง่ายสบายพี่น้อง เฮาบ่งใส่กระเตาะหน่อยไว้อันใดมัน แข็งแรงเฮาก็เอามาเฮาก็ คมให้มันแน่นๆพี่น้องจ๋า ดินดีลงไปคมให้แน่นๆแล้วจากนั้นเอาดินเขาในกระถางกลบลงมา นี่ เห็นไหม น้องสากสิสาธิต แค่กระเตาะเดียวเด้อจ้ะเด้อวิธีการลงง่ายๆใส่ดินดีที่ตลาดนี่ลงไป ใส่โรยไป ให้มันทั่วๆ เห็นว่าจากคุณผู้ชมง่ายๆสไตล์น้องสารอเบิ่งหมักพริกน้องสาสิขึ้นพรึบเฮาก็สิเอา เปลือกไข่ เศษผักผลไม้ เฮาหมักไว้ เป็นปีแล้วเฮามาโรยๆ โรยบ่ต้องโรยมากเดี๋ยวเขา สิเข้ม เฮาโรยทุกบักที่เฮา เตรียมใหม่ นะคะอันนี้คือน้องสาลงใหม่ สาธิตลงแค่ อันเดียวก็พอนะคะนี่ เฮาโปรยนิดเดียวนะคะเดี๋ยวมันเค็ม นี่ เดี๋ยว นี่ เป็นอันว่าได้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการลงน้ำพี่น้องมาลงน้ำ ลงน้ำให้มันชุ่มๆโลดพี่น้องเพราะว่าเฮาลงใหม่ เขาสิได้ติด กับดินใหม่ นะคะ ลงน้ำเปียกชุ่มทุกบักเลยพี่น้องจ๋า โอเคคุณผู้ชมก็เป็นอันว่า ได้แล้วง่ายเราเพาะจากต้นกล้า หลังจากนั้นเราก็แยกต้นกล้ามาใส่บล็อก ขนาดน้อยๆไว้ พอมันเจริญเติบโตลงได้ที่แล้วเราก็ลงในบักจั่งซี้ล่ะ อันนี้คือเป็นบักใหญ่น้องสาสิใส่สองต้นนะคะ โอเคนะคะ รอดูว่าพริกน้องสาสิขึ้นพรึบบ่ โอเคนะคะ ขอบคุณหลายๆ ในมาลัยน้ำใจทุกเลิฟทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ I would like to say thank you for all your support. ขอบคุณมากมาย ที่รับชมที่ให้กำลังใจกันตลอดมานะคะ แล้วพ้อกันใหม่จ้า รอดูพริกขึ้นพรึบ โอเคจ้า เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย See you guys next time.